ทุกท่านนะครับกำลังทุกท่านก็กำลังรับชม W adventure Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็มาถึงการรีวิวของเล่นโปเกมอนตอนที่สองเลยนะครับ วันนี้นะครับจะไม่ใช่ของเล่นตัวจิ๋วแต่จะมาเป็นเคโรมัสึของมอนโคเลเฟรนส์ นั่นเอง นะคะจะอยู่ที่ไม่รู้สิ แล้วก็มีส่วนสูงอะไรมากมาย แล้วก็ของชอมี่โชมี่ชากาลาทอมี่ โอเคแกะกันเลยนะ โอ้โห ต้องแกะนานไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มัน มัน มันนั่นนะ เอ้ย มัน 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 อธิบายไม่ถูก แต่มัน มันแย่มัน นั่น มันแกะยากอ่ะ เขาทำไมต้องปิดไว้ขนาดนี้ด้วยเนี่ย อึชอึชอึช แกะไม่ออกอ่ะ แกะไม่ออกช่วยหนูด้วย ใช้คัตเตอร์กรีดกันเลยไหม เพื่อความดีของชาติ เราควรแกะเพราะเราเป็นเด็กดี อืออือ ถ้าไม่มีกรรไกรนี่คือแบบ ตายอย่างเดียว ไม่มีกรรไกรนะ สำหรับคนที่ไม่มีกรรไกร คนที่มีกันดี เราก็ต้องช่วยกัน แกะต่อไป คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วย ความจริงผมสคริปต์ก็ได้นะ แต่ไม่อยากเท่าไหร่ อยากให้คนเห็นความตลก ในการแกะอันนะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นไม่ใช่คน เออ ท่านผู้ชมก็คือคน โอเค แกะได้แล้ว เก่งมากเลยเรา สำเร็จเคโรมัสึโปเกมอนกับฟองสบู่ นี่นะครับ ออกมาแล้วดิบๆ นี่ นี่ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟองสบู่ โอ้ มีฟองสบู่แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้มีการระบบขัดข้องนิดนึงไม่เป็นไรหรอกครับอันนี้ว่า แกะมาแล้วเนาะก็ต้องรีวิวนะครับ เพราะผมคงไม่ใส่กลับไปแล้วรีวิวใหม่ โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเมื่อกี้ โอเคครับนี่นะครับก็คือเคโรมัสึขยับอะไรได้ไหม รู้สึกมือก็จะขยับไม่ได้ ขยับได้แหละครับ แต่อย่าไปเล่นหน้า นี่ เอ้ยตั้งตั้งตั้งเคโรมัสึน่ารักไหมล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย